สวัสดีค่ะ พบกับผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม โตโยต้า วีออส นะคะสำหรับคันนี้นะคะ 1.5J นะคะราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 16 นะคะ สวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ หลอดไฟ LED แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานเลยนะคะ นี่ มาพร้อมกับแม็กโรงงาน ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ สวยเลยนะคะ ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ ลูกค้าตรงนี้รับประกันได้เลยนะคะ รถของเรานะคะไม่มีน้ำท่วมชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ นี่ สวยๆกันแบบนี้เลย คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าภายในเป็นเบาะผ้านะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ นี่ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ